สวัสดีคุณพี่นะครับ ทดลองไปแล้วกับ Power Microtech 1500D รุ่นนี้นะครับ ขับ 18 นิ้ว 8 ดอก แล้วก็เสียงกลาง 12 นิ้วก็ได้ 8 ดอก channel ละ 4 ไปเลยนะครับไอ้ channel ละ 2 ไปเลยนะครับ 2 ใบ 2 ใบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 4 channel นะครับ channel ละ 2 4 6 8 กำลังขับ 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มต่อ channel นะครับ ก็คือ 1 ใบ 8 ดอก 1 ใบ 1 ดอกนะครับ แต่ตัวนี้เขาสามารถลงได้ถึง 4 โอห์มก็คือ 2 ดอกต่อ channel 2 4 6 8 นะครับ ต่อไปได้เลยนะครับกำลังขับของเขาถ้า 4 โอห์มจะตกอยู่ที่ 2450 นั่นหมายความว่าจะ 18 นิ้วก็ได้ 21 นิ้วก็ได้ หรือ 12 นิ้วยิ่งดอกเล็กยิ่งดีนะครับ ยิ่งอิ่มด้านหลังนะครับเขาก็จะมีสวิตช์นะครับ ปรับเป็น Parallel Bridge Stereo เลือกโหมดเลือกลูกเล่นให้เรา แล้วก็สามารถนะครับ ปรับโวลต์ได้นะครับ 0.7 0 1.4 แล้วก็ 2.0 แล้วแต่เราเลือกชอบเลยนะจ๊ะ มีปัญหาติดขัดตรงไหนโทรหากันนะคุณพี่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่มากครับที่มาอุดหนุนนะครับ สวัสดีครับ